ค่ะคุณผู้ชมคะขณะนี้นะคะดิฉันนะคะก็อยู่ที่ตรงบริเวณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะคะและบรรยากาศที่คุณผู้ชมกำลังเห็นกันอยู่ในขณะนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศที่ประชาชนนะคะทั่วทุกสารทิศเลยค่ะเดินทางกันมาเพื่อที่จะไว้อาลัยแด่พระพันปีหลวงค่ะ บรรยากาศ ในช่วงเวลา 13:34 ในขณะนี้นะคะได้มีประชาชนนะคะทุกสารทิศเลยค่ะเดินทางมาที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย โดยแต่งกายไว้ทุกข์นะคะ เพื่อที่จะมาร่วมการเฝ้าติดตามความเคลื่อนไหว หลังจากที่สำนักพระราชวังนะคะประกาศเรื่องสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ โดยวันนี้ค่ะจะมีกำหนดการในการเคลื่อน พระบรมศพนะคะของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ ในเวลา 16 นาฬิกาค่ะ โดยวันนี้นะคะในช่วงเวลา 15:30 น.ของวันนี้ นะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและ สมเด็จพระราชินีก็จะเสด็จพระราชดำเนินนะคะเดินทางมาที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์แห่งนี้โดยบรรยากาศที่คุณผู้ชมกำลังเห็นในขณะนี้ค่ะทางด้านของทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้มีการเคลียร์พื้นที่กันแล้วนะคะเนื่องจากว่าจะเป็นการเตรียมการ ในเรื่องของทางขบวนเสด็จนะคะซึ่งดิฉันเนี่ยจะรายงานให้กับทางคุณผู้ชมได้รับชมบรรยากาศสดๆณขณะนี้เนี่ยได้เต็มที่ก็คือเวลา 13:45 น.ค่ะเพราะว่า ในช่วงเวลา 14 นาฬิกานั้นเราจะต้องเข้าไปอยู่ด้านในนะคะแล้วเราก็จะไม่สามารถที่จะขึ้นสัญญาณไลฟ์สดออนไลน์ให้กับทางคุณผู้ชมได้รับชมกันได้ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะรับชมสดๆนะคะได้ผ่านทางทีวีของ องค์การเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยนะคะที่จะมีการรายงานสดให้กับทางคุณผู้ชมได้รับชมกันไป อีกครั้งหนึ่งนะคะและถ้าการรายงานสดในครั้งนี้ของดิฉัน มีความผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยคุณผู้ชม ไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ โดยวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ก็ได้มีประชาชนนะคะทุกสารทิศนะคะแต่งกายไว้ทุกข์นะคะเดินทาง มาที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์แห่งนี้บางคนก็ค้างแรมอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์แห่งนี้นะคะซึ่งก็จะมีจุดให้ทางประชาชนนั้นได้ลงนามกันนะคะ ก็คือที่ตรงบริเวณชั้นหนึ่งนะคะของโถงอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์นะคะแล้วก็ โดยประชาชนที่เดินทางมาในวันนี้ก็ได้ ถือพระบรมฉายาลักษณ์แล้วก็มีหนังสือพิมพ์ค่ะที่มีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านไว้ในมือด้วยนะคะ ซึ่งทางประชาชนนะคะได้เปิดเผยกับทางสื่อมวลชนนะคะว่าในการเดินทางมาในครั้งนี้เนี่ยเพื่อที่จะเป็นการส่งพระองค์ท่านเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้ ดูเหมือนว่าจะมีการเคลียร์พื้นที่นะคะให้ประชาชนบางส่วนนะคะสามารถที่จะมา นั่งได้นะคะตรงบริเวณนี้นะคะตรงบริเวณ หน้าอาคารนวมินทราชินีนะคะ ค่ะคุณผู้ชมสำหรับเส้นทางนะคะในการเคลื่อนพระบรมศพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรม ราชชนนีพันปีหลวงนะคะก็คือจะออกจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะคะสภากาชาดไทยนะคะแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนอังรีดูนังจากนั้นก็จะเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนพระรามที่4มุ่งหน้า แยกสามเสนและเมื่อถึงแยกสามย่านนะคะก็จะเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนพญาไทและเมื่อถึงแยกพญาไทนะคะก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนศรีอยุธยาจากนั้นก็จะเดินทางผ่านบริเวณ กองพลทหารม้าที่2รักษาพระองค์แล้วก็ วัดเบญจนบพิตรนะคะจากนั้นก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนราชดำเนินมุ่งหน้าสู่จุดหมายปลายทางค่ะคุณผู้ชม โดยระยะทางนะคะ10 กิโลนะคะใช้ระยะเวลา20 นาทีนะคะอันนี้ก็จะเป็นหมายกำหนดของทางราชการในส่วนของพระองค์นะคะก็ได้แจ้งไว้ ในขณะเดียวกันนะคะ สำหรับของมติครม.นะคะก็ได้มีการแจ้งให้ประชาชนนะคะ แต่งกายนะคะสีดำนะคะ90 วัน แต่ว่าไม่ได้มีการห้ามให้จัดงานรื่นเริงแต่อย่างใด แต่สำหรับข้าราชการนั้นไว้ทุก1 ปีนะคะ รวมถึงได้ ให้ลดธงครึ่งเสานะคะเป็นระยะเวลา30 วันนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมสังเกตก็จะมีทางประชาชนนะคะ ทั้งสองฟากฝั่งนะคะได้มาจับจองที่นั่งกันนะคะ เพื่อที่จะเฝ้า ส่งเสด็จครั้งสุดท้ายแด่พระองค์ท่านนะคะคุณผู้ชม ในขณะเดียวกันนะคะนอกจากทางด้านของทางโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์แล้วนะคะ ตรงบริเวณถนนราชดำเนินนะคะ ก็ได้มีประชาชนนะคะจำนวนมากค่ะได้ไปจับจองที่นั่ง นะคะเพื่อ รอ ส่งพระองค์ท่านครั้งสุดท้ายค่ะ ค่ะแล้วนอกจากนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมบรรยากาศก็ อีกหนึ่งท่านนะคะก็ถือได้ว่าเป็นดาราอาวุโสนะคะ อีกท่านหนึ่งนะคะก็ได้เดินทางมาในวันนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชม และนี่ก็ถือได้ว่าเป็นการเตรียมการนะคะ ทางด้านของทางเจ้าหน้าที่นะคะ ได้เคลียร์ให้กับทางสื่อมวลชนประชาชนนะคะ เพื่อเตรียมตัวเพื่อที่จะรอรับเสด็จนะคะคุณผู้ชม ในระหว่างนี้ทางด้านของทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีการแจกน้ำแจกยาดมนะคะ ให้กับทางประชาชนนั้นที่เดินทางมารวมถึง ประชาชนนั้นก็ได้ นำพระบรมฉายาลักษณ์นั้น มาชูไว้เพื่อที่จะแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับในการไลฟ์สดช่วงนี้นะคะตรงนี้ออยต้องขอจบการรายงานสดแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะคุณผู้ชม และถ้าเกิดมีความเคลื่อนไหวหรือว่ามีความคืบหน้าใดๆเดี๋ยวออยจะรีบขึ้นสัญญาณสดให้กับทางคุณผู้ชมได้รับชมกันไปอีกครั้งหนึ่งในระยะเวลาที่เหมาะสม และออยขอทิ้งท้ายไปด้วยกับภาพบรรยากาศสดๆนะคะณขณะนี้ของประชาชนเจ้าหน้าที่ที่ร่วมมาอาลัยแด่พระองค์ท่านและทางทีมข่าวปากแซบนะคะขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ขอสำนึกในพระเมตตาที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยตลอดมา ขอน้อมส่งเสด็จสมเด็จพระพันปีหลวงสู่สวรรคาลัยด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ